สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยกันต่อในเรื่อง เมื่อฉันมีแฟนเป็นมนุษย์ต่างดาวให้ทุกคนฟังกันนะคะ เรามาต่อกันใน อี พี ที่ หก กันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังสปอยกันเลยจ้า นักสืบถามพระเอกว่าวันที่ฮันยูราเสียชีวิตคุณอยู่ที่ไหน คุณไปอยู่บนเรือสำราญนั้นได้อย่างไร โดยที่ไม่ได้รับเชิญ พระเอกไม่สนใจสิ่งที่นักสืบพูด เขาเปิดประตูรถแล้วออกไปท่ามกลางสายฝน เพราะว่าเป็นห่วงนางเอก นักสืบคิดว่าเขาเป็นตัวร้ายตัวจริง จึงพยายามวิ่งตามบอกให้เขาหยุด ขณะที่พระเอกวิ่งเขาก็นึกถึงเด็กสาวที่โชซอน ซึ่งเธอบอกว่าอย่าตามเธอมาเพราะทหารกำลังตามล่าเธออยู่ แต่เขาก็บอกกับเด็กสาวว่าข้าเคยบอกว่าข้าจะปกป้องเจ้า แล้วเขาก็เอื้อมมือไปจับเธอแล้วบอกว่าเราไปด้วยกันเถอะ นักสืบตามพระเอกไม่ทันเพราะเขาหายไปเร็วมาก เขาใช้พลังวิเศษมาที่คอนโด เขาบอกรปภว่าเขาอยู่ห้องสองสามศูนย์สองแล้วขอตัวขึ้นห้อง รปภต่างแปลกใจที่จู่ๆเขาก็หล่นมาเหมือนตกมาจากฟ้า ด้านนางเอกก็ชงกาแฟให้พี่พระรองโดยที่ไม่รู้เลยว่าเขามาหาเธอด้วยเหตุผลอื่น พี่พระรองพยายามเดินหากระเป๋าของฮันยูราที่นางเอกเอามา แต่เมื่อเธอถามว่าเขาทำอะไรเขากลับบอกว่าแค่อยากรู้ว่าห้องแต่งตัวของนักแสดงสาวเป็นยังไง แล้วก็มานั่งดื่มกาแฟ นางเอกบอกพี่พระรองว่าคืนนั้นเธอได้ยินพี่กับฮันยูราทะเลาะกัน เพราะเรื่องที่จะประกาศมั่น แต่ก็ไม่ได้ยินอะไรมาก รู้แค่ว่าพี่กับเธอคบกันมาสักพักแล้ว พี่พระรองถามว่าแล้วเธอได้เล่าให้ใครฟังหรือเปล่า เธอบอกว่าเธอไม่ได้เล่า เพราะคิดว่าพี่คงจะเสียใจมาก แต่พี่พระรองกลับพึมพำว่าที่แท้เธอก็ได้ยินทุกอย่าง ช่างโชคร้ายจริงๆ แล้วเขาก็บอกให้นางเอกดูแลตัวเองให้ดี พระรองมาหานางเอกเห็นรองเท้าของผู้ชายก็คิดว่าเป็นของผู้ชายข้างห้องแน่ๆ ก็โวยวายใส่นางเอก แต่แล้วพี่ชายของเขาก็เดินมาแล้วบอกว่าเขามาหาเพื่อนที่นี่เลยแวะมา พระรองบอกว่าก็รู้ว่าเป็นพี่ชาย แต่พี่ก็เป็นผู้ชายนะ ผมไม่ชอบให้พี่อยู่กับซงอีของผมสองต่อสองในบ้านนะ ส่วนพระเอกก็โดนรปภเข้ามาดูข้อมูลว่าอยู่ที่นี่จริงหรือเปล่า เพราะช่วงนี้ซอนซงอีดังมาก พระเอกเห็นพี่พระรอง กล้องวงจรปิดก็จำแหวนที่เขาหมุนอยู่ได้ว่าเป็นชายคนที่อยู่บนเรือคืนนั้น พระเอกมาหานางเอกที่ห้องก็เจอกับพระรอง พระรองเลยต่อว่าที่พระเอกเกือบทำให้เขาโดนรปภฟาดที่โรงพยาบาลครั้งก่อน พระเอกถามหานางเอก แต่พระรองก็กวนใจเขามากจนเขาทนไม่ได้เลยเลยผลักออกไปนอกห้อง นางเอกถามพระเอกว่าที่กดกริ่งเมื่อกี้คือนายเองหรอ นางเอกเลยบ่นว่าแม่ทำไมคืนนี้มีผู้ชายมาที่บ้านฉันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย เขามาถามเธอว่าเป็นอะไรหรือเปล่า นอกจากคนข้างนอกนั่นยังมีใครเข้ามาอีกไหม นางเอกบอกว่าพี่ของพระรองเข้ามานายจะรู้ไปทำไม พระเอกตอบว่านางเอกเป็นผู้หญิงประเภทไหนกัน ใครขอให้เปิดประตูก็เปิดให้หมดโดยที่ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง นางเอกเลยบอกว่านั่นสินะนายเป็นคนยังไงก็ไม่รู้ฉันให้เข้ามาได้ยังไงเนี่ยแล้วก็ให้พระเอกออกไปพระรองต่อว่าพระเอกเป็นคนชั่วทั้งสองเถียงกันจนนางเอกต้องบอกให้ทั้งสองกลับบ้านไปตอนนี้เธอเพลียมากอยากพักพระรองบอกพระเอกว่านี่ไอ้บ้านข้างๆขอคุยด้วยหน่อยสิเขาขอซื้ออพาร์ตเมนต์ของพระเอกพระเอกเลยบอกว่าถ้าจะทำตัวโง่ๆแบบนี้ก็ขอตัวนะเขาบอกว่าไม่ว่าพระเอกจะคิดอะไรกับนางเอกก็ขอให้หยุดซะเพราะนางเอกเป็นผู้หญิงของเขาพระเอกเลยถามว่านายตกลงกับเธอแล้วหรอพระรองบอกว่าไม่ได้ตกลงกันแน่ชัดหรอกแต่ฉันกับเธอมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อการเรียนที่เดียวกันฉันวางแผนอนาคตว่าจะรับผิดชอบชีวิตเธอไปตลอดจนวันตายพระเอกรู้สึกว่าเขาเริ่มมีอารมณ์อิจฉาเหมือนมนุษย์บนโลกนี้อารมณ์ที่กลัวว่าคนที่ชอบจะไปชอบคนอื่นเขาบอกพระเอกว่าถ้าไม่มีธุระอย่ามาหานางเอกอีกพระเอกบอกว่านางเอกลืมยางมัดผมไว้ที่บ้านฉันฉันเลยจะเอาไปให้พระรองถามว่าเธอเมาแล้วไปที่ห้องนายอีกแล้วหรอเขาจึงบอกว่าไม่ต้องเข้าใจผิดเธอนอนที่บ้านฉันโดยมีสติครบถ้วนสมบูรณ์ดีทำให้พระรองถึงกับอึ้งไปนางเอกมาที่พิธีจัดงานศพของฮันยูราแต่ถูกแฟนคลับของเธอปาไข่ใส่รถแล้วไล่เธอออกไปผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าไม่อยากให้นางเอกลงไปแล้วชวนเธอกลับบ้านเธอบอกว่าเธออยากเอาของไปคืนฮันยูรานางเอกมาที่บริษัทก็ได้ยินเสียงแม่ของเธอกำลังคุยอยู่กับผู้จัดการเรื่องตอนนี้บริษัทเสียหายหนักมากแม่นางเอกเลยตอบว่าแค่เสียหายนิดหน่อยเองแล้วเจ้าตัวรอดคนเดียวตอนที่ลูกฉันหาเงินให้เคยพูดว่ามาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันตลอดไปนะผู้จัดการบอกว่าสัญญาระหว่างบริษัทกับนางเอกจะสิ้นสุดแค่เดือนนี้แล้วนางเอกเข้ามาแล้วบอกว่าให้ชะลอสัญญาออกไปก่อนแล้วเธอจะรับผิดชอบค่าปรับโฆษณาเองแล้วนางเอกก็ขอตัวออกไปเธอบอกกับผู้จัดการส่วนตัวว่าต่อไปนี้นายไม่ใช่ผู้จัดการของฉันแล้วนางเอกเจอกับเซมี่และแม่ของเธอแต่เซมี่บอกว่าผู้กำกับอยากเปลี่ยนให้เธอเป็นนางเอกแต่เธอปฏิเสธไปแล้วนางเอกบอกเซมี่ว่าให้รับไปเถอะต่อให้เธอไม่เล่นก็ต้องมีคนอื่นมาเล่นแทนฉันอยู่ดีแม่เซมี่ต่อว่าที่เธอปฏิเสธบทนี้แต่เซมี่บอกว่าจริงๆแล้วเธอตอบตกลงกับผู้จัดการไปแล้วที่พูดแบบนั้นก็เพราะรู้สึกผิดต่อนางเอกเท่านั้นแหละนางเอกกลับมาที่ห้องก็เจอกล่องของขวัญแต่พอเปิดดูก็เป็นรูปของตัวเองมีเลือดไหลเต็มหน้าเธอตกใจมากรีบไปเคาะห้องพระเอกแต่พระเอกก็กลับไม่อยู่นางเอกบ่นว่าเวลาต้องการก็ไม่อยู่ไปไหนของนายนะนักสืบเล่าให้อัยการยูฟังว่าเขามั่นใจว่าพระเอกอยู่ต่อหน้าเขาแท้ๆแต่กลับหายวับไปกับตาหรือว่าเขาจะมีพลังงานเหนือมนุษย์อัยการบอกว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาเขามีทรัพย์สินมากมายรวยระดับมหาเศรษฐีเลยทีเดียวพระเอกมาตกปลากับทนายจางเขาบอกให้ทนายจางทยอยขายทรัพย์สินของเขาเพราะหากเทขายทรัพย์สินมูลค่าสูงในคราวเดียวอาจอาจจะโดนสงสัยได้พระเอกกลับมาห้องก็เห็นโน้ตที่นางเอกเขียนไว้ว่า ซื้อมือถือหน่อยนะคะ เวลาฉุกเฉินฉันติดต่อคุณไม่ได้ พี่พระรองมาทำงานอาสาในศูนย์พักพิงสัตว์เขาอุ้มหมาแล้วพูดว่ารอก่อนนะอีกไม่นานความเจ็บปวดของแกก็จะจบแล้ว ดูเหมือนว่าพี่พระรองจะรู้เรื่องยาชนิดต่างๆเป็นอย่างดี พระรองเอาดอกไม้ช่อใหญ่มาให้แม่นางเอกแล้วบอกว่า วันนี้เป็นวันที่คุณแม่ต้องเจ็บปวดที่สุดเพราะเป็นวันเกิดของนางเอก แม่นางเอกแนะนำให้พระรองทำอะไรบางอย่างในวันเกิดของเธอ พระรองลางานกับผู้จัดการบอกว่าบ่ายนี้เขามีธุระสำคัญมาก นางเอกเจอโน้ตที่พระเอกบอกให้เธอไปสอบปลายภาคให้ได้ ไม่งั้นจะติด เอฟ นางเอกพูดกับรถของตัวเองว่าบรึ้นบรึ้นคนสวยของพี่วันนี้เราไปขับรถเล่นกันหน่อยไหมจ๊ะ เธอใส่ถุงมือแล้วเอากระเป๋าแขวนไว้ที่กระจกรถแล้วขับออกไป แม้ว่ารถคันข้างๆจะพยายามบอกแต่เธอกลับคิดว่าเธอคือซอนซงอีพวกเขาเลยบีบแตรต้อนรับ นางเอกเข้ามาเติมน้ำมันก็พยายามหากระเป๋าตังค์พนักงานเห็นแขวนอยู่ที่กระจกก็เอาให้ นางเอกบอกว่าขอบคุณ พนักงานเอาบิลมาให้เซ็นนางเอกก็เซ็นว่าขอให้ปังๆนะคะซอนซงอีเล่นเอาพนักงานงงกับเธอจริงๆ ที่มหาวิทยาลัยพระเอกดูเวลาแล้วมองหานางเอก นางเอกจอดรถเสร็จก็มีรถคันหนึ่งมาชนท้ายรถของเธอ ซึ่งเป็นรถของนักข่าว นางเอกเปิดประตูแต่เธอจำได้ว่าคนนั้นเป็นนักข่าวที่เคยขอไปทำข่าวที่ห้องจึงไม่ยอมลงมา สักพักก็มีนักข่าวมาเต็มไปหมด นักข่าวพยายามเรียกคุณชอนซงอีลงมาเถอะให้ให้พวกเราเห็นหน้าหน่อย พระเอกแม้ว่าจะอยู่ไกลแต่เขาก็ได้ยินเสียงของชายที่เรียกคุณซอนซงอี เราต้องมาคุยเรื่องอุบัติเหตุกันหน่อยนะ พระเอกมองไปที่เกิดเหตุ นักข่าวพยายามเปิดประตูรถของนางเอก พระเอกจับมือและบอกว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่พวกคุณจงใจ พระเอกบอกว่าเขาเป็นตัวแทนด้านกฎหมายของนางเอก หากนางเอกบาดเจ็บ คุณจะเจอข้อหาทำร้ายร่างกาย อาจจะอาจจะต้องจำคุกและโดนปรับ พระเอกบอกให้นางเอกออกมาจากรถ และบอกว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องหลบ ให้ผมเรียกตำรวจไหม ไม่ใช่หลบตลอดเวลา นางเอกเรียกพระเอกว่าผู้จัดการโทรไปกันเถอะ นักข่าวพยายามถ่ายรูปแต่กล้องของพวกเขากลับถ่ายไม่ได้เลย พระเอกพานางเอกเข้ามาที่พิพิธภัณฑ์ เธอเห็นปิ่นปักผมก็รู้สึกคุ้นเคยและรู้สึกเศร้า ด้านเซมี่ก็เข้ามาที่ห้องพี่ชายเห็นรูปของพระเอกก็จำได้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ช่วยนางเอกไว้ตอนที่ยังเด็ก และเธอก็ถ่ายรูปของเขาไว้ เซมี่รีบกลับมาดูในห้องก็เจอรูปถ่ายที่ถ่ายไว้เป็นผู้ชายคนเดียวกัน นางเอกรับสายของพระรองแล้วถามว่าทำไมถึงอยากไปสวนสนุกดึกป่านนี้ คงไม่ใช่คิดจะจัดเซอร์ไพรส์เหยๆให้ฉันใช่ไหมฉันเกลียดการเซอร์ไพรส์สวนสนุกที่สุด พระรองจึงบอกให้ทุกคนรีบเก็บข้าวของให้หมดทั้งที่เขาอยากเซอร์ไพรส์เธอใจจะขาด นางเอกชวนพระเอกมาเป็นผู้จัดการ พระรองเห็นเธอมากับพระเอกก็ถามว่าทำไมถึงมาด้วยกัน นางเอกก็บอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ เขาบอกพระเอกว่ามาส่งเสร็จแล้วก็กลับบ้านไปได้แล้ว พระเอกบอกว่าอย่าอยู่ดึกมากล่ะ เสร็จแล้วก็พาเธอไปส่งบ้านด้วย เขาพูดว่าทำไมต้องมาสั่งฉันให้จัดการด้วยไอ้บ้านี่ พระรองชวนนางเอกไปนั่งชิงช้าเพราะรู้ว่าเธอชอบนั่งชิงช้ามาก ด้านพระเอกก็นึกถึงเด็กสาวคนนั้น นางมอบปิ่นปักผมให้เขาก่อนที่เธอจะตาย เพราะเธอเอาร่างไปรับลูกธนูแทนเขา เขาอยากหยุดเวลานั้นไว้ ตอนที่คนที่เขารักตายจากไป ตอนนี้เขาอยากหยุดเวลาไม่อยากได้ยินสิ่งที่พระรองจะพูดกับนางเอก เขาขอดูแลนางเอกไปตลอดชีวิต นางเอกจะตอบพระรองอย่างไร เรามาลุ้นกันใน อี พี ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ